แฟนคลับแห่ให้กำลังใจ โต๋เผยวันแต่งงาน ไบรท์ทนรับเรื่องนี้ไม่ไหว เจนนิเฟอร์ คิ้มล้วงลึกว่าที่เจ้าบ่าวโต๋ศักดิ์สิทธิ์ในเทปแรก เม้าท์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิ้ม ถามสเปคผู้หญิงชอบผู้หญิงตาโต ไบรท์ พิชญทัฬห์ก็ตาโต เจอกันครั้งแรกตอนตัวเองเข้าวงการ โตอายุ 19 ไบร์ทแก่กว่าผม 10 เดือน เขาเป็นพิธีกรรายการแรกเทปแรก ต้องตามติดชีวิตผม ตอนได้รางวัลเปียโนใหม่ๆ ใช้เวลาถ่าย 7 วัน ตามผมไปมหาวิทยาลัย ตามไปเดินสยาม ผมไม่ได้คิดอะไรเลยตอนนั้น ยังเป็นโตที่วิ่งตามหาความฝันอยู่ เขาก็มีแฟนแล้ว เขาเรียนอยู่จุฬา เราอยู่เอแบค จากนั้นก็ไม่เจอกันเลย กลับมาเจอกันอีกทีตอนน้ำท่วมกรุงเทพ ถามว่าจุดไหนที่ปิ๊งกัน โตบอกว่าด้วยความเป็นเพื่อนกันด้วย คุยเป็นเพื่อนกันมาสักพัก ถ้าถามไบรท์จะเป็นเรื่องตลกมากเลย เพราะช่วงนั้นมีคนมาจีบไบรท์เยอะมาก ส่วนผมเรียกว่าเนียนที่สุดก็ว่าได้ ไบรท์ยังไม่แน่ใจเลยว่าตกลงผมมาจีบหรือเปล่า เพราะรู้สึกเป็นเพื่อนมากกว่า พอเขารู้สึกว่าเรามีอารมณ์ไปรับไปส่ง มันเกิดขึ้นเอง มันเป็นเพื่อนแล้วมันก็ไหลไปเอง จนวันหนึ่งที่เรารู้สึกต้องชัดเจนแล้วแหละ เราถึงเริ่มคุยกับเขา ถามว่ากลัวคนมาปาดหน้าหรือยังไง โตยอมรับก็ด้วย ที่คนอยากรู้ว่าผ่านอะไรด้วยกันมาบ้าง แรกๆแทบจะไม่ได้เป็นแฟนกันอยู่แล้ว เพราะไบร์ทเขาบอกว่าเขาไม่ไหว เริ่มสนิทกันเริ่มออกไปกินข้าวกันแรกๆ ออกไปเดินห้างหรือเดินที่ไหนกัน เขาบอกเลยเป็นแบบนี้เขาไม่ไหวนะ เพราะผมไม่ชิน ตั้งแต่เข้าวงการมา ผมไม่เคยไปเดินอะไรกับใครสองคนแบบนี้ ผมคิดว่าการขึ้นมาเป็นศิลปิน ความคิดแบบสมัยก่อน ต้องดูแลตัวเอง ต้องระวังตัว เขาบอกอยู่แบบนี้ไม่ได้หรอก มันไม่ใช่ เราก็บอกเขาว่าเราขอโทษ เราไม่ชิน ก่อนหน้านั้นมีไปดูหนังบ้าง ก็เข้าคนละครั้งหลายครั้ง ก็เริ่มปรับตัวบอกเขาว่ามันจะดีขึ้น เขาดึงเราจากการเป็นศิลปินที่ตามฝัน ที่มันลอยๆ ให้กลับมาเป็นผู้ชายปกติคนหนึ่ง เรื่องทะเลาะกันแล้วไบรท์ไม่ยอมคือเรื่องอะไร โตบอกว่าเขาจะถามทำไมดูสนิทกับคนโน้นคนนี้ เขาจะไม่ได้เรื่องแบบนี้ ถามว่าเขาจะหึงทรงไหน โตบอกว่าเขาจะบอกเห็นกดไลค์คนนี้บ่อยนะทำไมหรอ ผมไม่ค่อยได้ไลค์ใครบ่อยหรอก เขาจะถามบ้างก็เป็นธรรมดา การถามทำให้รู้ว่าเขายังแคร์เราอยู่ ผมก็เป็นตอนแรกๆที่เริ่มคุยกันก็มีบ้าง เรื่องขอแต่งงานวันที่ 25 ธันวาคม เพราะครบรอบที่เปิดตัวเป็นแฟนกันเมื่อปี 2012 ในรายการเรื่องเล่าเช้านี้ คนถามทำไมไม่ขอแต่งงานตอนเล่นคอนเสิร์ต ผมคิดว่าผู้ชายต้องไปขอผู้หญิงในโลกที่เขาอยู่ ไม่ใช่ดึงมาในโลกของเรา พร้อมเผยโมเมนต์ตื่นเต้นมากๆที่ไปเซอร์ไพรส์ขอไบร์ทแต่งงานกลางรายการ ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com